ทำไม เอ ดี วี เกือบทุกคันเนี่ยมาเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์หมดเลยพี่ป๋อง
อ๋อครับผม คือถ้าองศาเดิมๆอ่ะบางทีเราเดินทางไกลมันจะเมื่อย
อืม ครับผม
แล้วก็หลังเราจะค่อมนิดนึง
อืม
ถึงเป็นแฮนด์กว้างก็จริง แต่กลายเป็นว่าพอแฮนด์แฮนด์กว้างแล้วแฮนด์มันยิ่งไกลตัวเราเนี่ย กลายเป็นว่าเราควบคุมรถยากครับผมใช่บางทีเว่ลาเราจะพลิกจะเลี้ยวจะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซอกแซกตามในเมือง
อืม อา
มันทำให้เราเมื่อยมากขึ้น
อืม ครับผม
อ่า เวลาถ้าพอเราใส่ตุ๊กตาไปแล้วนะครับ หลังเราตรงมากขึ้น
อืม
แต่ระยะสูงมันกำลังดีทำให้เราควบคุมรถง่ายกว่าเดิม
อ่า อ่า โอเค นี่คือตุ๊กตาแฮนด์ยกเยื้อง
อืม ใช่
คือให้สูงขึ้นหนึ่งนิ้วแล้วก็เยื้องเข้าหาตัวครึ่งนิ้วหรือว่าจะเยื้องแบบเยื้องขึ้นด้านบนก็ได้นะแบบนี้ถึงเอ
ใช่ครับผม ถ้าเยื้องถ้าเยื้องขึ้นด้านบนมันก็องศาแฮนด์สูงขึ้นอย่างเดียว
ดี วี อ่า
แต่ถ้าเป็น เอ ดี วี สามห้าศูนย์เนี่ยส่วนมากลูกค้าใส่ตุ๊กตาจะเอาเยื้องเข้าหาตัว
อืม
ใช่ครับผม แต่ถ้าเป็น เอ ดี วี ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเนี่ย ส่วนมากลูกค้าที่ใส่ตุ๊กตาคือจะเยื้องไปข้างหน้าที่จะเอาขึ้นให้สูงขึ้นอย่างเดียว
ครับ อ
ใช่ครับ
ืม อ่า โอเค ประมาณนี้ หรือว่ารถเล็กอ่ะ อย่างเช่นพวก พี ซี เอ็กซ์ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับถ้าถ้าใครที่รู้สึกว่าขับแล้วอ่ะแฮนด์มันแฮนด์องศาไม่ดีอ่ะ
ได้ครับผม
อยากให้แฮนด์มันสูงขึ้นนิดนึงอ่ะ
ใช่ ลองใส่ตุ๊กตาดู
อ่าโอเค
ลองดู
ลองดูนะครับผม
ใช่